ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1367 อยู่ในศีลในธรรม ปาฏิหาริย์เกิด ทุกวันโกนวันพระ คุณสุพลจะเข้าไปทำความสะอาดห้องพระอยู่เป็นประจำ เหรียญเสด็จ แต่วันโกนวันนี้ไม่ธรรมดาเหมือนที่ผ่านมา แค่คำอธิษฐานด้วยความศรัทธาว่าต้องการเหรียญของหลวงปู่สักเหรียญหนึ่ง ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นอย่างน่าพิศวง คุณสุพลแจ้งไพร เป็นอีกท่านหนึ่งที่ได้เจอปาฏิหาริย์อย่างเหนือความคาดคิด เหรียญหลวงปู่มาอยู่ในพานห้องพระได้อย่างไร ใครนำมาวางไว้ หรือคุณสุพลเองที่เช่าบูชามาแล้วเกิดลืม อย่าบอกนะว่าท่านไม่มีเวลาในการนั่งสมาธิ ขอเพียงแค่เริ่มต้น5 นาที ที่ขอให้ท่านระลึกนึกถึงหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง ยังคงมีแสดงให้พวกเราได้รับรู้อย่างต่อเนื่อง แต่ละเหตุการณ์ล้วนแล้วแต่สร้างความอัศจรรย์ใจให้อย่างเหนือความคาดหมายว่าจะเป็นไปได้ ซึ่งหากใครไม่เจอกับตัวเอง และไม่เคยรู้จักหลวงปู่มาก่อน จะต้องคิดว่าเป็นเรื่องโกหก เป็นการสร้างเรื่องขึ้นมา แต่สำหรับผู้ที่มีความศรัทธาในองค์หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน จะทราบกันดีว่า นี่แหละคือปาฏิหาริย์ที่หลวงปู่แสดงให้ลูกหลานได้รับรู้ว่า ท่านยังคงอยู่ ท่านยังคอยปกป้องคุ้มครองช่วยเหลือพวกเราอยู่ตลอดเวลา เรามาไขปัญหานี้กับคุณสุพลไปพร้อมๆกันเลยครับ
มันห้ามตัวเองไม่ได้ครับอาจารย์
อือฮึ
เป็นอย่างนี้ครับ ผมก็ไม่รู้เป็นยังไงครับอาจารย์มันเป็นยังไง
เหรอ แต่เวลาท่านมานี่ก็ไม่ได้เราก็ไม่รู้เหรอคะเวลาท่านมา
รู้ว่าเป็นหลวงปู่อยู่ แต่ว่าคือผมออกมามันจะเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์
ที่มา ฮะ
รู้ว่าเป็นหลวงปู่อยู่ครับคือหลวงปู่มาแล้วเนี่ยหลวงปู่มาแล้ว
เหรอ
รู้หลวงปู่รู้
เหรอ
ครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ FC ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย สำหรับวันนี้เราก็ได้เดินทางมาหาคุณสุพลแจ้งไพร
ใช่ครับอาจารย์
ที่ได้เจอกับอภินิหารของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่ได้ ปั้นแต่งขึ้นมาเอง มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ กับคุณสุพลเองกับเหรียญที่มาเองโดยที่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ โดยคำอธิษฐานหรือว่าการที่อยากได้ของคุณสุพลใช่ไหมครับที่อยากจะได้เหรียญหลวงปู่
ครับครับอาจารย์ครับครับ
แล้วก็มาเอง ตอนนั้นคุณสุพลคิดยังไงเริ่มแรกนะฮะ
ได้ดูคลิป
ครับ
อาจารย์ครับก็
ครับ
ปีพ.ศ. เท่าไหร่นี่ก็จำไม่ได้แหละแต่จำได้ว่า ช่วงที่อาจารย์วันจะ ทำพิธีไหว้ครูและสร้างเหรียญหลวงปู่
ครับ
522เหรียญจำได้ตรงนั้น
ครับ
เสร็จแล้วก็ เหรียญนั้นจะทำมาเฉพาะคนที่ไปร่วมงานในวันนั้น
ทั้งหมด522เหรียญ
ครับที่ผมจำได้นะครับอาจารย์ เสร็จแล้วก็ มันก็มีความอยากได้นะว่าเพราะว่าเห็นคลิปอาจารย์มาหลายคลิป ก็เลยว่าเอ๊ะ ถ้า ศักดิ์สิทธิ์จริง ก็อยากจะได้หลวงปู่มาไว้บูชาสักเหรียญแต่ว่าคงไม่มีโอกาสเพราะว่าไปไม่ได้มันไกลอาจารย์ กรุงเทพเป็น อะไร บุรีรัมย์เนาะ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษไหมครับครับเสร็จแล้วก็เลย ถ้าหลวงปู่รับรู้จริงๆอ่ะศักดิ์สิทธิ์จริง ก็ยกมือไหว้ในโน้ตบุ๊ก ของลูกชายที่ผมเปิดดูทุกวันเนี่ย
ครับ
ก็เลยบอกว่าหลวงปู่ครับ หลานก็อยากจะได้เหรียญหลวงปู่แต่ว่าคงไม่มีโอกาสที่จะได้เหรียญกับอาจารย์วันหรอก แต่ถ้าหลวงปู่เมตตาแล้วมีอภินิหารจริงๆอย่างที่ทางช่องว่าเนี่ย หลานก็ หลวงปู่หลานขอสักเหรียญเถอะ พูด ในใจนะ พูดในใจนะครับอาจารย์ไม่ได้ พูดออกเสียงมานะพูดในใจ เสร็จแล้ว ก็ทำไปอย่างนั้นแหละจะได้หรือไม่ได้ไม่รู้
คือในตอนนั้น ที่เราไม่ได้เหรียญของล็อกเก็ตของอาจารย์วันที่สร้าง522เหรียญเราไม่ได้
ไม่ได้
เราก็นึกในใจว่าอยากจะได้เหรียญ
อยากครับอยากจะได้เหรียญไหนก็ได้ครับอาจารย์
ของหลวงปู่แต่ว่าท่านเชื่อไหมครับว่า เหรียญ522เหรียญของอาจารย์วันที่สร้างนะครับ กับ ในตอนนั้นวันนั้นนะครับก่อนหน้านั้นไม่วันสองวันก่อนที่ลอตเตอรี่จะออก ผม ได้ไปหาร่างทรง ซึ่งเป็นร่างปู่ให้เงินผมมา325 บาทนะครับ
ครับ
แล้วเชื่อไหมครับว่าช่วงนั้นก่อนปีใหม่หรือปีใหม่พอดีเนี่ยแหละผมจำได้แล้วปีใหม่พอดีเนี่ย รางวัลที่1เลขท้ายออก325ตามที่ร่างทรงให้ผมมานะครับ
ครับ
และที่แปลกก็คือข้างล่างออก
ครับอาจารย์
522 เหรียญของอาจารย์วัน
ครับ
และที่แปลกยิ่งกว่านั้นอีกนะครับท่านไปดูได้เลยว่าในคลิปของผมของช่องตำนานไปกับอริชัย คลิปที่ 325 มันเป็นไปได้ยังไง
โอ้ ครับ
ทั้งลอตเตอรี่
ตรงกัน
ข้างบนทั้งล่างออกตรงหมด แล้วก็ยังแถมคลิปที่ 325 อีก มันเป็นสิ่งที่แปลกมากนะครับ หลวงปู่สร้างปาฏิหาริย์อะไรแปลกๆเสมอ แล้วทีนี้กลับมาที่คุณสุพล ตอนที่เราพอเราอยากได้แล้วห่างไปนานไหมที่ว่าจะเจอเหรียญอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็หลังจากวันที่ตั้งจิตอธิษฐานหลวงปู่ก็คือช่วงระหว่าง กลางเดือนธันวาครับอาจารย์ทีนี้หลวงปู่เอามาให้คือเดือนมกรา
อืม ครับ
ปีถัดมา
อืมฮึ
ก็คือ เดือนกว่าๆครับอาจารย์ เดือนกว่าๆ
อืมอืมอืม
เพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่16วันครูพอดี คือวันครูนี่
อืม
ก่อนจะถึงวันครูเนี่ยจะเป็นวันโกน
อืม
คือวันที่15ผมจะไปทำความสะอาดหิ้งพระ
อืม
ผมก็เลย ทำความสะอาดหิ้งพระก็เลยไปเห็นอยู่ในพานทองเหลืองๆอ่ะ
อืมฮึ
ผมมีหลวงปู่ทวดอยู่2เหรียญ
อืม
ครับแล้วก็ไปเห็นอีกเหรียญหนึ่งผมก็เลยเอ๊ะ พระใหม่ๆใครเอามาไว้ก็เลยหยิบขึ้นมาดู
ครับ
ก็นั่งยองๆก็ หลวงปู่คูณใครมาไว้ก็เลย
อืม
ไอ้สายตาเราอายุมากแล้วเราก็มองไม่เห็นเราก็เลยไปหาแว่นมาใส่ พอมาเห็นหลวงปู่สวง เอ๊ะ นี่ตอนนี้ยังขนลุกเลยเดี๋ยว นั่นอีกแล้วครับมันเป็นอย่างนี้ครับ ก็เลยถามแฟนดูว่า ได้เคยเอาหลวงปู่มาบ้างไหมมีใครเอาหลวงปู่มาให้บอกไม่เคยมีแล้วก็ถามลูกชายลูกชายบอกไม่เคยมีพ่อ แล้วที่วัดไผ่ที่ไปเคยได้เอามาไหมไม่ได้เอามาเพราะว่าราคาสูงครับอาจารย์
ใช่ใช่
ก็เลยบอกโอ้โหรู้สึกขนลุกแล้วมีโอ้โหมันดีใจบอกไม่ถูกอะ
อืม
ยกมือทุ่มหัวหลวงปู่เมตตาลูกหลานมากๆเลยหลวงปู่มายังไงเนาะอะไรคิดยังไงคิดไป
อืม
โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยอะไรประมาณนี้ครับอาจารย์ ก็โอ้โหเล่าให้แฟนฟังให้ลูกชายฟังโอ้โหหลวงปู่มาหา ยังไงก็ต้องไปหาหลวงปู่แต่จริงๆแล้ววันไอ้ที่200ไอ้522 เหรียญ
อืม 22 เหรียญล็อกเก็ต
ผมก็ไปซื้อลอตเตอรี่เอาไว้5ใบ ก็ได้ครับอาจารย์
อ๋อแล้วตอนนั้นก็ได้อีกเหมือนกันอ๋อ
ได้ครับอาจารย์ได้อยู่ <laughs> ไว้
อ่าอ๋อผมก็ถูกรู้สึกว่าผมจะได้มา6ใบมั้ง
จำได้
อ่า แต่ผมเองไม่มีโชคเพราะว่าธรรมดาแล้วถ้าผมแทงเยอะ3ตัวถ้าข้างบนเนี่ยตัวเต็มเต็มเนี่ยผมไม่เชื่อไงคือมัน
ครับ
ไม่งั้นโอ้ได้ไม่รู้กี่แสนนะ
ครับอาจารย์
อืม นี่ ได้แค่ตรงนั้นเอง อืม
คือจริงๆแล้วมันตั้งแต่ พอเสร็จแล้วก็อยู่ไม่ได้แล้วต้องไปหาหลวงปู่ ไปสองคนตายาย
อืม
ไปเลยเอารถลูกชายแหละไป แต่รถลูกชายเป็นคันสีขาวมั้ง ไม่ใช่คันนี้แหละคันนี้แหละ ไป ก็ไปหาหลวงปู่ที่บ้านดุลก่อน ไปที่บ้านดุลเสร็จแล้วก็ ไปเจออาจารย์วัน
อืม
ก็เลยได้
ตอนนั้นรู้จักมาก่อนไหมรู้จักอาจารย์มาก่อนไหม
ไม่รู้ไม่เคยเห็นก็เคยเห็นแต่ที่ว่านั่นแหละครับอาจารย์
เหรออ๋อ
ไม่รู้จักก็เลยอาจารย์วันใช่ไหมครับใช่ว่ะ
อืม
โอ้อาจารย์ผมวันนั้นผมอยากจะได้เหรียญหลวงปู่ผมไม่ได้ผมก็เลยตั้งจิตอธิษฐานนี่หลวงปู่มาให้ผมแล้ว ผมบอก เสร็จแล้ว โอ้ไปตรงนั้นหลวงปู่ก็มาอีกนะโอ้ก็ ทางช่องอะไรพญานาคอะไรก็มาถ่ายผม
อืมอืมอืม
หลวงปู่มาผมก็มันเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์ เป็นอย่างที่เห็นเลย
อืม เออแล้วอย่างที่พอเราได้เหรียญหลวงปู่มาแล้วที่อยู่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุอ่ะ
โอ้ครับครับอันนี้เมื่อปีปลายปี67
รถยนต์อ่ะ อภินิหารของหลวงปู่สวงเกิดขึ้นกับผู้ที่มีจิตศรัทธาที่บริสุทธิ์ จนต้องตกตะลึงในปาฏิหาริย์ ในคลิปหน้าเราจะมารับชมในอภินิหารจากปากของคุณสุพล ถึงอุบัติเหตุทางรถยนต์ พร้อมกับภรรยาของคุณสุพล
แต่วันโกนวันที่ 16 มกราวันโกน
ที่ได้เจอกับอภินิหารค่ารถที่ปู่ให้
เขาเจอเหรียญหลวงปู่อยู่ในพาน
ในคลิปหน้าครับ
ถามลูกลูก ก็
อิดิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออกถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ